เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ลูกตั้งแต่ตรงนี้ลูกไป ลูกไปถึงลูกไป เก่ง ลูกอีกลูกอีกลูกมาถึงสองอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง สาม มีอายุยืนยาวนะคะ
แม่หยอดเงินใส่ปากมังกรให้เยอะที่สุด
อธิษฐานแล้วหยอดใส่ปากมังกรเข้าไปลึกๆนะคะ
นะน้องเอาตังค์กับแม่หรือเอาตังค์กับแม่หยอดใส่ปากมังกรเดี๋ยว
นี่นะลูกนะ
แม่แม่ตัวอะไร
กลุ่มนี้มีปีชงไหม
ฮะ
ไม่มีใช่ไหม
ตัวอะไร
ย่าเหรอไม่รู้
เอาตังค์กับแม่หยอดใส่ปากมังกรแล้ว
แม่ใส่แล้วนี่
ให้ลูกใส่อันนี้ให้ลูกใส่
เขียนแผ่นทองหล่อพระเนี่ย
มาเขียนแผ่นทองด้วยเนี่ย
เขียนแผ่นทองหรือเขียนน้ำมัน
อ๋อนอกใช่ไหมครับ
จ้าที่เขียนแผ่นทองหล่อพระอะค่ะ เขียนได้ อันนั้นน่ะดีนะ คือสร้างทั้งเดชบารมีสติปัญญา